สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุง วันนี้สาวแซบจะพาเพื่อนๆมาเสพงานศิลป์กินของอร่อยในบรรยากาศสุดหรูหรา ที่ Le Cafe V ใจกลางกินซ่ากรุงโตเกียว คาเฟ่ที่เปิดใหม่สดๆซิงๆ และเป็นคาเฟ่แห่งที่ 2 ของโลก จากแบรนด์ Louis Vuitton ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมต่อในคลิปได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ สาวแซบก็อยู่ที่คาเฟ่หลุยส์วิตตองนะคะ อยู่ที่ใจกลางกินซ่าเนาะซึ่งเป็นคาเฟ่ใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ตอนนี้เราก็รอคิว 3 นาทีนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เดี๋ยวแนะนำ ทาดา น้องซิ่งนะคะ
จากเพจ Shopee Tummy ครับ
ค่ะ ถ้าใครชอบเรื่องกินเรื่องเที่ยว แบบน่ารักน่ารักสไตล์สีสันก็ไปติดตามน้องซิ่งได้นะ วันนี้ก็ชวนกันมากินเนาะ
ชวนกันมากิน
ใช่
ครบเครื่องวันนี้
ครบเรื่อง <laughs> ใช่กินข้าวแล้วต้องกินหวาน
กินข้าวต้องกินหวาน
นี่นะคะ เราก็มาดู
ที่สุด
เขาก็จะมีเมนู
นี่
อันนี้เป็นผ้าเนาะ
มีเมนูก็เมนูถามว่าก็ราคาก็ปก
เมนู
ก็แพงไหมก็แต่ก็ไม่คาเฟ่2,000 3,000ก็ปกตินะซึ่งว่าความรู้สึกซิ่งนะ
ใช่
เนี่ยสลัด2,000ก็ซุป2,000แต่ มันก็แพงก็มีราคาก็แอบแพงอยู่แต่ความรู้สึกอย่างเนี่ยแต่วากิว3,500
เออก็สมราคาใช่
ราคา2,000 กว่าก็ไม่แพงนะก็ยังปกติเราไปกินเราก็ราคาเราก็กินราคานี้เนาะ
อ่าฮะ เอาไว้แบบว่าโอกาสสำคัญก็ได้อะไรเงี้ยเราคงไม่มากินทุกวัน
ใช่ ไม่ได้กินว่าแต่น่ารักมาก
ใช่น่ารักนี่ของสาวแซ่บ
เขาเรียกว่าน้องอะไรนะ จำชื่อน้องไม่ได้
น้องดอกไม้ปะ
ไม่จะมีเขาจะมีชื่อวิเวียนน้องวิเวียนใช่น้องวิเวียน
วิเวียน นี่นะคะ
น่ารักมาก
อันนี้เรากลับบ้านได้ไหมคะเป็นที่ระลึก
เอากลับบ้านได้ มันต้อง
นี่นะคะ
จานยังน่ารักเลยจานลองสังเกตจานเขากิมมิคเขาจะเหมือนตึกข้างนอกเลยเนาะ
ใช่ เออใช่
ใช่ไหมมันจะเป็นออกแนวแบบมุกมุกเหลือบๆหน่อย
ใช่ เหลือบๆนิดนึง
ส่วนบรรยากาศเขาก็ โอเคนะ
บรรยากาศในร้านก็โอเคสบายจำกัดการเข้าเนาะ
ช่วงการข้าวเราก็ต้องจองก่อนว่าอุณหภูมิแอลกอฮอล์แต่อันนี้คือเหมือนกับว่าวันนี้น่าจะวันธรรมดาแล้วเหรอมั้งคนเลยไม่เยอะใช่
วัดอุณหภูมิ คนไม่ค่อยเยอะ เราใช้เวลารอคิว3 นาทีถ้วน
ไปที่ใช่ตอนจะขึ้นไปดูของก่อนยังไม่ทันได้ดูของเลย
<laughs> ก็แวะมาตรงนี้
ก็คือโทรมาแล้ว
นี่ อันนี้แบบหมุนให้ดูนะคะ บรรยากาศรอบๆ ก็โอโถงกว้างขวางนะคะ ก่อนสั่งเมนูเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็มากินของหวานกันแหละ เขาก็มี display ที่อยู่ด้านหลังเนาะ ให้เราแบบไปดูได้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เขาเองนะคะ ก็นานๆจะได้มีโอกาสเข้าเมืองกรุงนะคะ วันนี้ก็มากับสายกินอย่างน้องซิ่งนะ เราก็ต้องหาที่ที่แบบน่ากินน่ารับประทานนี่ให้ดูเพดานนะ เพดานสวยมากเลย ก็เดี๋ยวรอไปดูเมนูกันนะคะ เดี๋ยวเมนูมา มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพาเฟ่สตรอเบอรี่นะคะ เป็นเมนูที่ห้ามพลาดของหลุยส์วิตตองคาเฟ่นะคะ แล้วก็ต่อด้วย mille-feuille นั่นเอง ใหญ่เบิ้มนะคะ ชิ้นใหญ่น่าดูเลย วันนี้เราก็สั่งมาแชร์กันนะคะ อันนี้ก็เป็นวีคาเฟ่ลาเต้แบบร้อนนะคะ ก็จะมีลวดลายด้วย แล้วก็เป็นไอซ์คาเฟ่ลาเต้แบบเย็นค่ะ นี่นะคะ น่ารักมากๆ ซูมซูมซูม ด้านล่างเขาเป็นไอศครีมนะ ด้านบนเขาเป็นแบบมูสเนาะ ก็เดี๋ยวคงต้องรีบรับประทานแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ เป็นไงอึกแรกอึกแรก เหมือนข้างล่างมันมี
ไม่
ไข่มุกป่ะ
กาแฟ <laughs> เราต้องเติม แต่ปกติคาเฟ่แบบนี้เขาจะไม่ไอ้นี้เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมาเป็นกาแฟแบบไม่มีรสชาติแบบรสชาติกาแฟแบบไม่มีความหวานมาให้ก่อนอยู่แล้วใช่
อืม เราต้องมาเติมเอง นี่เขามีน้ำตาลให้ด้วยน้ำตาลก้อน
นะน่ารักมากเลยเนอะทำใส่น้ำชามคือ ครบเซตมากชอบจานเขามากเลยอะดู
อืม ใช่ เขามาเป็นทีม แก้วเขาก็แบบว่า
ชิมถ่ายให้ไหม
อยากได้กลับบ้านไปเลยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นลาเต้คิดว่าใช้เครื่องทำแหละ เป็นเครื่องแบบสกรีนเนาะอ่ะโอเค
แต่น่ารัก เริ่มต้องใช้แล้ว อ่ะ
ชิมเลยค่ะ
เริ่มไม่ถูก
มือไม้สั่นนะคะตอนนี้ เป็นไงคะ
สตรอเบอรี่หวานมาก
อันนี้มันเป็นครีมปะ
เป็นครีมห่วม เป็นครีมส่วน
นะด้านล่างเป็นอะไรเอ่ย เจลลี่อะค่ะ
เนี่ยเป็น เยลลี่แล้วก็มีไอติมคล้ายๆเป็นเชอร์เบตอะไรสักอย่าง
อื ม
เพราะมีรสชาติเปรี้ยว
นี่นะคะ เราก็เริ่มแบบแซะอยู่ด้านใน
อืม อืม
มีความเยิ้มย้อยนะคะ
อร่อย หวานมากมาก อืม
ถึงว่าคนสั่งเยอะมากนะคะ อ่ะ
อ่ะมิลเฟย์ต่อ
ลองใช่ ลองสิ
โอ้โอเคนะต้องใช้มีด
ต้องใช้มีดไหม ก็จะมีความแบบว่า ดูกุ๊กกิ๊กนิดนึง เป็นไงคะ
อืมอร่อยดีนะ
มันคัสตาร์ดแล้วก็ครีม
อร่อย
แล้วมันก็
ใช่คัสตาร์ดแล้วก็ครีมแป้งกรอบมาก
แล้วก็จะมีแป้งกรอบเนาะอารมณ์แบบของแข็งมาก
อืม
เรียกซะว่าหมดราคาเลย <laughs> คัสตาร์ดครีมของแข็งค่ะ
แต่หอมมากอยากให้ได้กิน
อืม โอเค โอเค เดี๋ยวสาวแซ่บขอกินบ้างนะ ได้เวลาเราชิมบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอชิมให้เพื่อนๆชมกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นพาเฟ่ที่เราตักมานะเมื่อกี้ มันเหมือนเป็นไอศครีมชาเขียวเลยอะเพราะว่ามันเป็นสีเขียว
ใช่ไหมมาสีเขียว หรือพิสตาชิโอแต่อร่อยหวานแบบ
พิสตาชิโอไหม แต่ไม่รู้ว่าสตรอเบอรี่มันกบแล้วแบบมันอร่อยมากจริง
อืม
อืม อร่อย สตรอเบอรี่ไง
สตรอเบอรี่ดีมาก อืม พิสตาชิโอไอซ์
ใช่ไหม
ใช่เป็นพิสตาชิโอ
ด้านในเขาจะเป็นแบบว่าพิสตาชิโอไอศครีมนะคะ แล้วก็ มีสตรอเบอรี่ มีซอสสตรอเบอรี่ แล้วก็มีครีมสด อร่อยอ่ะ อร่อยลงตัว
เราต้องกินด้วยกันเนาะซึ่งมันไม่หวานเกินไป
อืม อือหือ มาลองที่ mille-feuille mille-feuille มีความกรอบกรุบนะคะ อุ้ยเสียวจานแตก อันนี้เป็นคัสตาร์ดกับ mille-feuille กินแล้วนะ อืม อร่อยใช้ได้เลย บรรยากาศดีวิวสวยอาหารอร่อย สวยงาม ให้ผ่านค่ะ โอ้โอ้โอ้ลืม ลาเต้นะคะ ชิมแล้วนะ กาแฟหอม อร่อยกลมกล่อม กาแฟเราไม่เติมน้ำตาล แต่ว่าเรากินกับของหวาน มันก็อร่อยลงตัวใช่
มันจะพอดีกัน
โอเค เดี๋ยวให้สาวแซ่บกับน้องซิ่งไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องน้ำนะคะ ที่หลุยส์วิตตองคาเฟ่นะหรูหราอลังการงานสร้างนะคะ แล้วก็ โถส้วมนะคะ ที่เป็นแบบอัตโนมัตินะ เราไปยืนอยู่ข้างหน้าเขาก็จะเปิดเองฆ่าเชื้อเรียบร้อย เผื่อใครมาคาเฟ่นะคะ แค่เข้าห้องน้ำก็โอเคแล้วในกระจกแบบส่องแล้วสวยเลยอะ นี่นะคะ ค่าเสียหายทั้งหมดกับการมานั่งคาเฟ่นะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ <laughs> จ่ายไป 9,900 เยนนะคะ 2 คนค่ะ ก็ถือว่า
ไม่
เป็นราคาที่ถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่านะ เพราะว่ามันตกแต่งสวยแล้วก็อาหารอร่อยอาหารตาได้วิวงามๆนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตหรือว่าแบบเป็น anniversary นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น anniversary ของน้องซิ่ง <laughs> ในเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งในชีวิต นะคะ ก็เผื่อว่าถ้าเพื่อนๆจะมาลองก็เที่ยวญี่ปุ่นครั้งหน้านะคะคาเฟ่หลุยส์วิตตองก็น่าสนใจดีเลยสำหรับคนที่ชอบคาเฟ่สวยๆนั่งชิลๆขนมอร่อยนะคะ ก็มาที่นี่ได้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นโซนที่ออกจากลิฟต์มาเราก็จะเห็น display แบบนี้นะ สวยงาม อันนี้ก็คือช็อกโกแลตนะ
กล่อง 5,000น่าจะสุด5,500 เยนมั้งหรือ7,000ถ้าซิงจำไม่ผิด
เขาก็มีช็อกโกแลตขายด้วยเนาะ
ซึ่งเป็นลายหลุยน่ารักมาก
LV นะคะ เราก็ระเริงถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อน
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ